กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีจ้า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะพบกับไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมพบกับไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ฉันจะมาเล่นเกมเนโกะนำโชค ให้ทุกคนดูให้ทุกคนได้ชมนะจ๊ะก็คือเนกกี้เนโกะเนโกะนำโชคนั่นเองจ้ะคุณพี่จ๋ามันลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเยอะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะแม่ วันนี้ฉันมีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทจุด เก้าสิบสอง สตางค์นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาเรา bet สักสิบบาท auto สักห้าสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าเงินฉันจะพอหรือเปล่านะจ๊ะแม่ไม่ได้อะไรนะเงินฉันจะพอหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยจ้ะแม่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า วันนี้อยากเล่นเกมเนโกะนำโชคนะจ๊ะแม่เพราะว่าแบบ รู้สึกคิดถึงเกมนี้เหลือเกินก็เลยแบบ กลับมาเล่นดีกว่าอะไรแบบนี้เข้าใจปะก็เลยกลับมาเล่นให้ทุกคนได้หายคิดถึงนะจ๊ะท่านผู้ชม คูณสิบสี่ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้โหแตกโคตรไวเลยจ้ะแม่เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะคุณแม่โคตรเร็วเลย เงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกแล้วนะจ๊ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกอีกเท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหรอบแรกไม่ถึงห้านาทีก็เงินรางวัลก้อนโตเลยจ้ะคุณแม่จ๋า ยังไม่พูดอะไรยังไม่ทำอะไรเลยเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าปังสุดๆไปเลยจ้ะ ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปังสุดๆไปเลยจ้ะแม่ก็คูณสิบสี่มาลุ้นกันอีกสิว่าฉันจะแตกอีกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะแม่ว่า แมวสุดยั่วยวนเนี่ยจะให้เงินรางวัลฉันเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยจ้ะนะจ๊ะคุณแม่จ๋าคูณสี่มาได้สิบสองบาทก็ยังดีมา แตกอีกหรือเปล่ามา ลุ้นกันเลยจ้ะแม่โอ้โหมาคูณหกแล้วจ้ะแม่ได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะจ๊ะแม่มาได้สามสิบหกบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ได้หกบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ได้สิบสองบาทจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อกับเงินรางวัลก้อนโตของดิฉันอย่างนั้นนะจ๊ะแม่มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะจ๊ะได้เงินรางวัลโอ้โหเล็กสวยเหลือเกินนะจ๊ะแม่เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่สองร้ อยยี่สิบสอง บาทก็คือตองสองนั่นเองจากโค้ดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ๋า คลิปนี้นะจ๊ะก็ สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะจ๊ะแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออ ดูเพื่อความตลกเฮฮาเพราะไอ้กบมันชอบพูดแหละชอบพูดเยอะเยอะ คนก็เลยชอบด่าอะไรแบบนี้ก็เข้าใจอยู่ คนเขาชอบด่าไอ้กบไงเออ ว่าไม่ได้หรอก ไอ้กบมันสวยคนก็เลยด่าเยอะคนสวยชอบโดนด่าไงคนไม่สวยก็ไม่โดนด่า เออ ว่าไม่ได้นะจ๊ะเออ โอ้ยเกือบฟรีเกมเลย เมื่อวานก็โดนด่าแต่กับคุณแม่จ๋าแต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสปล่อยผ่านไปนะจ๊ะคุณแม่จ๋าปล่อยผ่านไปนะจ๊ะ เราไม่ซีอยู่แล้วค่ะมาคูณสองได้สิบหกบาทแล้วก็เล่นเกมที่คนที่แบบแฟนคลับชอบอะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะคนไหนที่ชอบดูเราอย่างเงี้ย เราก็ดีใจมากๆที่คนชอบดูเรานะเออเข้าใจปะ มาจ้ะ รอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนอะจ๊ะมาลุ้นกันเลยอะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยอะจ๊ะ มาคูณสี่ได้ เจ็ดสิบสองบาทมา ฟรีเกมหรือเปล่าโอ้โหมา ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะได้สองร้อยยี่สิบสี่บาทสุดๆไปเลยจ้ะสุดปังไปเลยจ้ะแม่แม่มารอบสุดท้ายกับโอ้โหมาคูณสี่มาได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทจ้ะแม่มาแต่อีกหรือเปล่าได้สองร้อยสี่สิบบาทจากคุณแม่จ้ะ จากคุณแม่จ้ะมาได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วจ้ะคุณแม่โคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ สุดจริงๆจ้ะ สุดมากๆสุดสุดๆไปเลยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ้ะได้สี่ร้อยสามสิบสองบาทจ้ะคุณแม่จ้ะโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมา มารอบสุดท้ายโอ้โหไม่รอบสุดท้ายค่ะได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้เงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วแน่นอนเชื่อฉันโอ้โหได้สิบสองบาทอีกแล้วจ้ะ มาได้ห้าบาทจ้ะ โอ้โหมาเงินรางวัลก้อนโตแตกแบบสนั่นหวั่นไหวไม่มีท้องไฟให้ฉันพักแล้วจ้ะเงินรางวัลก้อนโตแตกเลยนะจ้ะคุณพี่จ๋าโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า ได้สี่ร้อยสิบเก้าบาทจ้ะมันสุดมันปังจริงๆจ้ะแม่ คุณหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแตกไปแล้วสามพันหกร้อยสี่สิบแปดบาท จุดเก้าสิบสองสตางค์นะจ๊ะคุณแม่จ้ะมันสุดมันปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ้ะรอบแรกห้าสิบรอบแรกก็แตกปังขนาดนี้นะจ๊ะก็คือฉ่ำสุดๆเลยจ้ะแม่แล้วว่าแบบขออีกสักห้าสิบออโต้มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกอีกหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยจ้ะแต่ตอนนี้ยังไม่มี free game แตกเลยนี่ขอ free game สักสองสามรอบได้หรือเปล่าเออ มาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตก free game หรือเปล่าคลิปนี้นะเออ คนไหนที่สนใจอยากเล่นกับไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะแม่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะแม่ถ้าใครอยากเล่นก็ตามที่ใต้คอมเมนต์เลยทุนน้อยทุนเยอะเล่นได้หมดจ้ะแม่เล่นได้หมดเลย เห็นคนมากระซิบบอกในเฟซว่าเล่นเว็บนี้แล้วได้เงินเยอะมาก ได้เงินประมาณแบบ เขาบอกว่าทุนห้าร้อยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แตกไปแล้วหมื่นสอง คนว่ายังไงทุกคนว่ายังไง แตกไปแล้วหมื่นสองไม่ถึงสองชั่วโมง ปังสุดๆนะตอนแรกเขาจะเล่นต่อแต่ว่าเขามีธุระเขาพูดอย่างนี้ผู้ชาย วี เอ็ม บอกว่าเล่นตามไอ้กบเราได้ตังค์นะแม่เออถ้าใครอยากเล่นตามไอ้กบก็ ใต้คอมเมนต์เลยจ้ะเออแต่บางคนก็เสียบางคนก็ด่าฉันบ้างแต่เสียน้อยไง เสียห้าสิบบาทหกสิบบาทก็มาด่าฉันแบบเนี้ยโอ้ ก็แบบให้ทุกคนลองเล่นดูถ้ามันได้ไง เสียห้าสิบได้ห้าร้อยแบบเนี้ยเออมันมีนะแม่มันมีนะแม่ว่าไม่ได้นะแม่แต่ตอนนี้คูณสิบฉันแตกแบบช่ำเหลือเกินนะแม่มาคูณสิบมา โอ้โหมา ได้เจ็ดสิบบาทจ้ะแม่กับคูณสิบมาเงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะฉันบอกเลยฉันกระซิบอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะแม่ว่ามีคน ดี เอ็ม ฉันมาเยอะมากว่าเล่นจากฉันเนี่ยมันได้เงินเยอะได้เงินจริงนะ ทุกคนไม่เชื่อก็ลองเล่นตามเหมือนฉันนะได้นะจ๊ะ ถ้าเสียก็ได้จะได้เลยค่ะไม่เป็นไรไอ้กบยินดีค่ะเพราะไอ้กบเป็นคนแบบ อะไรเงี้ยแต่ส่วนน้อยมากที่จะเสียนะแม่ ถ้าแบบ สิบคนน่ะก็คือเก้าคนก็คือได้เลยแต่คนคน คนที่เสียก็คือเสียน้อยมากแล้วกลับมาเล่นก็คือได้ช่ำๆไปเลยจ้ะบางคนนะเออบางคนแบบได้เยอะ แล้วได้เยอะอีกก็มีบางคนแบบได้เยอะแล้วเล่นครั้งต่อไปได้น้อยอะไรแบบมันแล้วแต่ดวงมันแล้วแต่โชคลาภนะจ๊ะคุณแม่เกมแบบไหนมันแล้วแต่โชคจริงๆจ้ะแม่ถ้าใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะกระซิบบอกแล้วนะ เราจะมาแจกเครดิตฟรีให้ทุกคนอยู่นะแต่ว่าอาทิตย์แรกขออภัยจริงๆไม่ได้มีเวลาเลยไม่มีเวลาที่จะแบบทำกิจกรรมอะไรแบบนี้แต่อาทิตย์นี้สัญญาว่าไอ้กบจะแจกเครดิตฟรีไอ้กบสัญญานะไอ้กบสัญญาจริงๆว่าจะแจกเครดิตฟรีให้ทุกคนนะจ๊ะแม่สัญญาสาบานลูกผู้หญิงแต่ตอนนี้ไอ้กบขอ ลุ้นฟรีเกมแต่ไม่ต้องลุ้นจ้ะเพราะมันมาแล้วจ้ะโอ้โหสุดๆไปเลยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกจ้ำขนาดไหนนะจ๊ะมาหมุนฟรีสิบรอบมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังขนาดไหนนะจ๊ะมาคูณแปด คูณแปดแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ แตกแบบรัวๆช่ำๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาคูณสิบได้หนึ่งร้อยบาทจากแม่จ๋า ได้หนึ่งร้อยบาทมาเงินรางวัลก้อนโตไอ้กบแตกอีกแล้วนะคะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่เงินรางวัลก้อนโตฉันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเลยจ้ะ รางวัล เมกะ แตกแล้วจ้ะคุณพี่ถามมาลุ้นกันสิว่า super mega จะแตกหรือเปล่ามาลุ้นกันนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ เออเงินรางวัล super mega แตกแล้วจะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะได้เงินเท่าไหร่จ้ะคุณพี่จ้ะมันปังจริงๆไปเลย ได้หกร้อยแปดสิบแปดบาทจ้ะแม่มาอีกห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันเลยมาคูณสิบสองจ้ะแม่มาคูณสิบสองต้องแตกช่ำๆแล้วแหละมาได้หนึ่งร้อยแปดบาทจ้ะคุณแม่จ้ะสุดปังไปเลยจ้ะแม่มาอีกสามรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช่ำขนาดไหนนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จับมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายจับมา มาคูณสิบสี่แตกไหมไม่แตกจะแต่มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ได้แปดร้อยสี่สิบบาทก็คือปังสุดๆจ้ะแม่ ปังสุดๆมาห้าพันต้องแตกห้าพันต้องแตกมาคูณสองแล้วจ้ะ ห้าพันจะแตกแน่นอนนี่ว่าห้าพันหกพันก็แตกเชื่อฉันหกพันก็แตกเชื่อฉันเลยเชื่อฉันเลยจ้ะ มาคูณสี่มาได้สิบหกบาทมา มาคูณสี่อีกมาได้ยี่สิบบาทมา อีกสิบเจ็ดรอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนจ้ะมาลุ้นกันเลยอาจารย์คุณแม่จ้ะสิบห้ารอบสุดท้ายจ้ะ มาสิบรอบสุดท้ายสิบรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าไอ้กบนักปั่นจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนจ้ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้า มา ห้ารอบสุดท้ายห้ารอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าไอ้กบนักปั่นจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนจ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ มา สุดๆไปเลยจ้ะแม่มา free game อีกสักรอบหนึ่งได้ปะเออ โอ้โห free game จริงๆจะปากฉันเนี่ยมันดีจริงๆเลยค่ะปากฉันเนี่ยมันนำโชคจริงๆเลยจ้ะแม่ free game แล้วจ้ะมา หมุนฟรีสิบรอบ หมุนฟรีสิบรอบมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนจ้ะแม่อีกแปดรอบสุดท้ายกับคูณหกจะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนจ้ะมันลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มันลุ้นกันเลยมา คูณสิบแล้วจ้ะแม่โอ้โห free game อีกหรือเปล่า free game อีกหรือเปล่า free game อีกหรือเปล่ามาขอมาเถอะขอมาเถอะบวกอีกบวกอีกเป็นสิบห้ารอบมามา แถวสุดท้ายเราต้อง free game แล้วแหละมาขอตัวเดียวเท่านั้นมาจริงๆจ้ะแม่บวกอีกสิบรอบเป็นสิบห้ารอบจากโค้ดสุดโค้ดปังไปเลยจ้ะแม่มา คูณสิบสองแล้วจะต้องแตกช่ำๆแล้วแหละไอ้กบวะโอ้โหมา ได้ห้าสิบ สิบหกบาทแต่สักแม่ก็ยังดีอยู่ก็ยังดีอยู่นะมา สิบสองรอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าดิฉันจะแตกบางแตกช้ำขนาดไหนนะนานๆที่จะได้ free game อีกรอบหนึ่งนะแม่ free game ติดต่อกันเนี่ยนานๆทีเออรอบนี้รอบนี้มันฟุกไงรอบนี้มันฟุกไงก็เลยเลิศ มา คูณสิบแปดต้องแตกช้ำๆแล้วแหละคูณสิบแปดต้องแตกช้ำๆแล้วแหละ ไอ้กบว่า มาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมาคูณยี่สิบสองได้แปดสิบแปดบาทจ้ะคุณแม่จ้ะมาเงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกแล้วนะจ๊ะคุณแม่จ้ะ มาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ ได้สองร้อยหกสิบแปดบาท โคตรเลิศไปเลยจ้ะคุณแม่เงินรางวัลก้อนโตจ้ะแม่มาหกรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกเท่าไหร่กับคูณยี่สิบสี่นะจ๊ะแม่ มาขอแตกแบบช้ำๆปังๆหน่อยเถอะ ขอแตกแบบช้ำๆปังๆโอ้โหยี่สิบแปดนะหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมาหารอบสุดท้ายหารอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าไอ้กบนักปั่นจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันโอ้โหคูณสามสิบแล้วจ้ะคูณสามสิบแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะ คูณสามสิบแล้วจ้ะ คูณสามสิบแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะมา มาจ้ะคุณแม่จ้ะ เงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ้ะโคตรปุดสุดโคตรปังไปเลยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกซ้ำขนาดไหนจ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะคุณแม่จ้ะโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะแม่โคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะแม่มาอีกหนึ่งรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่กับรอบสุดท้ายมาคูณยี่สิบสองมาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมไอ้กบจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ได้หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะคุณแม่โคตรปังโคตรสุดเลยจ้ะแม่มาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ้ะมา สุดๆไปเลยจ้ะแม่คุณแค่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทแตกไปแล้ว หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทจุดเก้าสิบสองสตางค์นะจ๊ะแม่ปังโคตรปังโคตรสุดไปเลยนะจ๊ะแม่แต่คลิปนี้ไอ้กบลาไปก่อนดีกว่าเพราะว่าฉันอยากแบบไปช้อปปิ้งไงได้เงินแล้วก็ได้อยากไปช้อปปิ้งไงแม่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบนักปั่นด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ